Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดโลดเต้นอีกครั้งกับผมกีรติอนันต์สวนชัย รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Networks 1 3 และ 10 วันนี้เรามาที่งานของ Miss World Tourism ขณะเดียวกันนะครับในความงามนะครับเราจะมีความงดงามทางด้านจิตใจ ความงดงามทางด้านภายนอกด้วยประกอบเข้าไปด้วยกัน ดังนั้นนะครับด้านข้างผมซึ่งเป็นหลวงแม่ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับเข้ามาให้ความรู้ทางด้านธรรมะนะครับในด้านของนะครับการประกวดทางนั้นครั้งนี้ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่นะครับขอนะครับนมัสการหลวงแม่ครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับหลวงแม่แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
เจริญพรลูก หลวงแม่เรียกว่าหลวงแม่ดีกว่าเนาะง่ายๆ
ได้ครับ
เพราะว่า ซึ่งงานนี้
ครับ
หลวงแม่ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสันติภาพโลก
ครับ
ได้ นิมนต์หลวงแม่มา ออกบูธ
ครับ
แล้วก็มี ผลิตภัณฑ์หรือว่าหนังสืออะไรต่างๆของหลวงแม่นี่แหละมาในงานนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นมงคลเพราะว่างานนี้งานระดับโลกนะลูก
ครับ ครับ
นางงามทั่วโลกกี่ประเทศนะลูก
นะครับโอมาจากทั่วโลกเลยนะครับหลากหลายประเทศมากนะครับขณะเดียวกันในความงามนะครับที่ผมชื่นชอบตรงนี้ก็คือนอกจากงามภายนอกแล้ววันนี้นะครับเรามากับหลวงแม่มีความงดงามทางด้านจิตใจด้วย
ใช่ ใช่ จ้ะ เจริญพรลูก
2อย่างควบคู่กันไปนะครับ
สาธุ คือ ความจริงนะพุทธบริษัทสี่ใช่ไหมลูกมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา
ครับ ครับ
คือเราจะต้องช่วยกัน
ครับ
นะให้พระศาสนาของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองบ้านวัดโรงเรียน
ครับ
สถานที่ราชการ
ครับ
เราสามารถที่จะนำพาสิ่งดีๆให้กับคนทั้งโลกได้เห็นได้
ครับ
นะ
นะครับ
หลวงแม่บวชที่ประเทศศรีลังกาจ้ะ
ประเทศศรีลังกา
เจริญพรลูก
โอ้นะครับถือว่านะครับเป็นการนะครับนำความดีๆศาสนาพุทธซึ่งจะมีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ
เจริญพร
แล้วก็หลวงแม่นะครับได้นะครับไปบวชนะครับที่ประเทศศรีลังกาและวันนี้ได้เข้ามาเยี่ยมที่ประเทศไทยด้วย
เจริญพรลูกก็หลวงแม่เป็นแม่ชีมาก่อน
ครับ
ชื่อแม่ชีมโนราท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยิน ชื่อนี้มาก่อนนะซึ่ง
ครับ เป็นนะครับชื่อของแม่ชีมโนรานะครับหลวงแม่
ใช่เจริญพรลูก
นะครับซึ่งจะมีหนังสือนะครับต่างๆที่นะครับท่านผู้ชม
ใช่วางขายตามซีเอ็ดและเซเว่นลูกเนี่ยตอนนี้เป็นหนังสือที่ผู้คนทั้งหลายได้สนใจมากเลยลูกนะ
ครับ นะครับถือว่าเป็นการเผยแพร่นะครับความดีนะครับความดำรงจิตใจให้ดีๆนะครับไปทางด้านหนังสือด้วยนะครับและด้านข้างครับหลวงแม่นะครับจะเป็นความ
เจริญพรลูก ใช่ อันนี้ก็เป็น สามเณรีลูก
สัมมเนรีนะครับขยายความนิดหนึ่งครับหลวงแม่ครับ
สามเณรีคือเณรผู้หญิงลูก
ครับเณรผู้หญิงครับ
เณรผู้หญิงสามเณรีคือก่อนที่จะบวชเป็นพระภิกษุณีจะต้องบวชเป็น เป็นสามเณรีก่อน ก่อนที่จะบวชเป็นสามเณรีจะต้องบวชเป็นแม่ชีนุ่งขาวห่มขาว
อืม อ๋อ
เขาเรียกว่าสิกขมานา
อ๋อฮะ สิกขมานาครับ
แปลว่าผู้ที่มีความอดทนมีความตั้งมั่นที่จะบวช
ผู้ที่มีความอดทนและมีความตั้งมั่นนะครับที่จะเข้าสู่ในศีลในธรรมในการที่จะบวช
ใช่ใช่
ครับว้าวนะครับอันนี้ถือเป็นความรู้ใหม่นะครับของนะครับ
ใช่
ในเรื่องของนะครับการเข้ามาบวชนะครับของนะครับพี่ๆนะครับที่เป็นสุภาพสตรี
ใช่เจริญพรลูกบวชยากมากนะลูก
นะครับแล้ว ครับ
ไม่ได้บวชแบบว่าอยู่ดีๆเอาผ้าเหลืองมาห่ม
อืมอืม
มันยาก
อืม
เราจะต้อง บำเพ็ญเพียรเป็นนุ่งขาวห่มขาวเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ย2 ปีส่วนหลวงแม่บวช10 ปีเป็นแม่ชี
นุ่งขาวห่มขาว2 ปี
เจริญพรลูก
ก่อนจะ บวชเป็นสามเณรี
ใช่ลูกแล้วหลังจากนั้นก็มาบวชเป็นสามเณรี
โอ้ว้าว ครับ
ถือศีล10
ถือศีล10ครับ
บวชเป็นแม่ชีถือศีล8ใช่ไหมลูก
ถือศีล 8ครับ
บวชเป็นสามเณรีถือศีล10ส่วนหลวงแม่ถือศีล311
ครับ
ข้อ
311 ข้อ มีความรู้สึกว่านะครับในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับโอ้จะก้าวเข้ามานะครับสู่นะครับการเป็นนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะครับภิกษุณีนะครับสามเณรีเนี่ยนะครับแต่อย่างที่หลวงแม่เล่าให้มาให้ฟังเนี่ยมันจะยากแต่จริงๆแล้วนะครับเราทุกคนเข้ามาได้ไหมครับ
โอ้ยได้หมดเลยถ้าบุคคลใดมีความตั้งมั่น
ครับ ครับ
ที่จะ ฝึกและปฏิบัติคนเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเรา
ครับ ครับ
ว่าเราปฏิบัติ เราจะได้
ครับนะครับหลวงแม่ครับในวันนี้นะครับเรามางานเกี่ยวกับเรื่องของความงาม
จ้ะเจริญพร
นะครับ อยากจะให้หลวงแม่พูดถึงนะครับความงามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในฝากท่านผู้ชมนิดหนึ่งครับ
เจริญพรลูกความงามนั้น ย่อมจะเกิดมาจากทั้งภายนอกและภายใน
ครับ
ภายนอกของเรานั้นแต่งตัวสวยงามใช่ไหมลูกแต่ภายในของเราจะต้อง
ครับ
สะอาดสว่างสงบอยู่ที่ภายในของเรา
ครับ ครับ
คนเราจะแต่งตัวสวยขนาดไหนแต่ภายในไม่สวยไปด้วยก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นหลวงแม่อยากจะฝากไว้ว่า
ครับ ครับ
สวยทั้งภายนอกและภายใน
ครับ
จะดีลูก
ครับนะครับหลวงแม่ครับถ้าท่านนะครับทุกท่านนะครับอยากไปพบหลวงแม่นะครับหรือว่าต้องการเข้ามาสู่ในศีลในธรรมเช่นเดียวกันนี้ครับจะติดต่อได้ที่ไหนนะครับหลวงแม่ครับ
เจริญพรลูกก็มีเบอร์โทรนะหรือว่าท่านทั้งหลายสามารถไปที่ www.maechimanora.com
ว้าวนะครับถือว่าเป็นนะครับ
หรือว่า Facebook หลวงแม่มาแล้วก็ได้หรือว่า
ครับ ครับ
Facebook พระภิกษุณีมโนราก็จะมี
ครับ
หรือว่า มีเบอร์โทรศัพท์
ครับ
นะ069
ครับ
หรือว่าอะไร086 3944อันนี้ก็มีหรือว่าอีกเบอร์ก็
ครับ ครับ
เพราะว่าสามเณรีคอยรับสายหลวงแม่บางทีก็จำไม่ได้
ครับไม่เป็นไรครับนะครับเฉพาะ
เบอร์
Facebook อะไรนะครับคุณแม่นะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
Facebook คือพระภิกษุณีมโนราเจริญพร
พระภิกษุณีมโนราเลยนะครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับแล้วก็ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ได้เราได้มาทั้งมีความงามภายนอก มีความงามภายในเข้าไปในจิตใจด้วย
หลวงแม่จะให้พรเป็นภาษาบาลีแปลให้หน่อย
นะครับ
เป็นสิริมงคล นะกับทางรายการ
ครับ ยินดีครับนะครับขอให้พรนี้เจริญพรนะครับไปยังนะครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
นะ เจริญพรลูก อายุวัฒโกความเจริญอายุธนวัฒโกความเจริญทรัพย์สิริวัฒโกความเจริญสิริยาสวัฒโกความเจริญยศพลวัฒโกความเจริญกำลังวันวัฒโกความเจริญวันนะสุขวัฒโกความเจริญสุขโหตุสัพพทาจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทินเจริญพรลูก
สาธุครับคุณแม่ครับนะครับวันนี้ทางรายการนะครับรู้สึกนะครับดีใจนะครับได้บุญได้กุศลนะครับและบุญกุศลนั้นนะครับขอให้นะครับไปถึงทุกคนนะครับที่เข้าชมอยู่ในรายการนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมกิรติอนันต์ชวนชัยรายการกระโดดโลดเต้นทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10นะครับคงจะได้นะครับรับเกียรติจากท่านแม่ชีนะครับหลวงแม่บ่อยๆในรายการของเราวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับหลวงแม่ครับ
เจริญพรลูก
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02 945 5500